สวัสดีค่ะคุณผู้ชมด้านหน้าเอตอนนี้นะคะตระการตาไปด้วยผ้าไหมฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยค่ะซึ่งผ้าไหมของไทยถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เลื่องลือชื่อเสียงและได้รับการยอมรับในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้ที่ทำให้ผ้าไหมเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลกและถือว่าเป็นการขยายตลาดผ้าไหมสู่สากลครั้งยิ่งใหญ่คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ และตอนนี้ค่ะเอก็อยู่กับดร.อนุชาธีรคานนท์ที่ปรึกษาพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะถึงงานผ้าทอของไทยนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างยังไงบ้างคะอาจารย์
พูดในแง่เทคนิคก่อนนะครับ เทคนิคเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมร่วมของอาเซียน
ค่ะ
เราจะพบเทคนิคใกล้เคียงกันในประเทศที่มีพื้นที่ติดกันยกตัวอย่างเช่นเทคนิคการขิดอย่างเงี้ยเราก็พบที่ประเทศไทยที่ลาวก็พบนะครับเทคนิคมัดหมี่ก็เป็นวัฒนธรรมร่วมในหลายๆประเทศทั้งไทยทั้งเขมรอินโดนีเซียมาเลเซียเราก็พบเช่นเดียวกันหรือว่าผ้ายกเนี่ยที่เราพบในประเทศไทยเราก็มีผ้ายกในบรูไนมีผ้ายกของอินโดนีเซียของเขมรเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
สิ่งที่มันทำให้ผ้าไทยโดดเด่นเนี่ยคงเป็นเรื่องของลวดลายแล้วก็การพัฒนาสีสันขึ้นมาให้มันเหมาะสมกับ
ค่ะ
รสนิยมของคนไทยเหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศที่เรามีการปรับปรุงประยุกต์วัตถุดิบที่นำมาใช้มาโดยตลอดรวมทั้งสีสันที่เรามีการพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งมันเป็นเรียกว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้าง modern นะฮะแล้วก็ร่วมสมัยเพราะว่า ของไทยเราเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งเรื่องของการพัฒนาเลยในแง่ของผ้าทอ
ค่ะ ผ้าทอของแต่ละประเทศนะคะถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมและเพื่อไม่ให้มรดกอันล้ำค่านี้จางหายไปเราคนไทยรวมถึงเพื่อนบ้านประเทศสมาชิกอาเซียนต้องร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานงานศิลปะหัตถกรรมอันทรงคุณค่าไว้ให้คนรุ่นต่อไปสวัสดีค่ะ